เคล็ดลับการดึงดูดเงินนะคะ คุณจะต้องรักและขอบคุณเงินให้ได้ ไม่ว่ายอดเงินจำนวนนั้นของคุณมีเท่าไหร่ ให้คุณขอบคุณเขา ขอบคุณเงินจำนวนทุกจำนวน ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้รับมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันและในอนาคตที่คุณกำลังจะมีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดกระเป๋าไปเจอเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสลึง เหรียญสองบาท หรือแบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย ให้คุณนำเขาขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณเงินนี้นะ ขอบคุณเงินจำนวนนี้ที่ทำให้เราได้ใช้จ่ายใช้สอยอย่างสะดวกสบายในตลอดทั้งชีวิต อยากเป็นคนโชคดี ฝึกทำแบบนี้บ่อยๆค่ะ อะไรที่เราซาบซึ้งขอบคุณกตัญญูเขา มันจะยิ่งเพิ่มพูนงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ และเราจะเป็นคนโชคดี ไม่ว่าเราจะไปเจอเจอเหรียญที่ไหนนะคะ เงินร่วงอยู่ที่ไหน จะเป็นเงินขาดหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราหยิบขึ้นมาและบอกเขาว่าฉันโคตรโชคดี นำเงินจำนวนนั้นใส่กระเป๋าแล้วบอกว่า ยินดีต้อนรับ สมาชิกเงินพันล้านของฉันกลับบ้านกันนะ แล้วเราจะได้ดึงดูดเงินมาเยอะๆนะคะ หลายๆคนไม่รัก ไม่รักไม่ขอบคุณและไม่รู้สึกดีกับเงิน บางคนรู้สึกรังเกียจ พอจะรับเงินทำเป็นหยี กลัวเงินสกปรกไม่อยากจับเงินนั่นแหละคือคุณปฏิเสธเงินคุณไม่อยากได้รับเงินสังเกตตัวเองดีๆนะคะ ว่าทำไมทำงานมาให้ตายทำงานมาเยอะแยะได้เงินมามากมายแต่ทำไมเงินไม่อยู่กับคุณ เพราะคุณลืมขอบคุณซาบซึ้งกตัญญูเขาไปแล้วนะคะ ลองฝึกทำดูบ่อยๆนะคะ